Welcome back to SA Luxury Auto วันนี้เรากลับมาพร้อมกับอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญในโลกยานยนต์ ที่หลายคนเฝ้ารอคอยอย่างยาวนาน กับการเปิดตัวรถ SUV รุ่นใหม่ที่กำลังสร้างความฮือฮาไปทั่วทั้งอุตสาหกรรม นั่นคือ 2026 Toyota Min Land Cruise รถ SUV สไตล์ใหม่ที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ยุคโมเดิร์น และยังคงเอกลักษณ์ความแกร่งสไตล์ Land Cruiser เอาไว้แบบครบถ้วน 2026 Toyota Min Land Cruise มาในดีไซน์ที่ทันสมัยขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เส้นสายตัวรถถูกออกแบบให้กระชับ สปอร์ตและโฉบเฉี่ยวกว่าเดิมแต่ก็ยังคงมี DNA ความบึกบึนและทรงพลังในแบบที่ทำให้ชื่อ Land Cruiser เป็นสัญลักษณ์ของความทนทานและการผจญภัยทั่วโลก ไฟหน้าได้รับการปรับดีไซน์ใหม่ให้มีรูปทรงทรงเรียวยาวพร้อมเทคโนโลยีส่องสว่างอัจฉริยะ ส่วนกระจังหน้ามีความโดดเด่นและแข็งแกร่งกว่ารุ่นก่อน ทำให้รถทั้งคันดูมีความหรูหราแต่ยังเป็นเอกลักษณ์และพร้อมลุยในทุกเส้นทาง ขนาดตัวรถถูกปรับให้กระทัดรัดขึ้น เพื่อให้เหมาะกับผู้ใช้ในเมืองมากกว่าเดิม แต่ยังคงความอเนกประสงค์ตามแบบฉบับ SUV เต็มรูปแบบภายในห้องโดยสารถูกออกแบบให้กว้าง นั่งสบายและใช้วัสดุเกรดพรีเมียมระบบหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ทำงานร่วมกับฟีเจอร์เชื่อมต่อ smart device ได้อย่างลื่นไหล พร้อมทั้งระบบเสียงที่ให้มิติและคุณภาพที่น่าประทับใจ ระบบขับเคลื่อนของ 2026 Min Land Cruise ก็ถือเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นโตโยต้าได้เลือกใช้เทคโนโลยีใหม่ที่ให้กำลังขับดีขึ้นทั้งบนทางเรียบและทางวิบาก ในขณะที่ยังให้ความประหยัดเชื้อเพลิงและลดมลพิษได้ตามมาตรฐานยุคใหม่ คาดการณ์ว่ารุ่นนี้อาจใช้ระบบไฮบริดเจเนเรชันล่าสุด ที่ให้แรงบิดสูงตั้งแต่รอบต่ำเพื่อการขับขี่ในเมืองที่คล่องตัวและการไต่เส้นทางทุรกันดารที่มั่นใจมากขึ้น ช่วงล่างและโครงสร้างของรถก็ถูกปรับปรุงให้รองรับทุกสภาพถนนได้ดีขึ้น พร้อมโหมดการขับขี่หลากหลายรูปแบบที่ช่วยให้ผู้ขับสามารถปรับสมดุลกำลังและการยึดเกาะถนนได้ตามสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นโหมดทางเรียบทางลื่นหรือโหมดออฟโรดที่เน้นกำลังและความเสถียรเป็นพิเศษ ความปลอดภัยในรถก็ยังคงเป็นหัวใจหลักโตโยต้าได้ติดตั้งระบบความปลอดภัยขั้นสูงทั้งแบบช่วยเหลือผู้ขับและแบบอัตโนมัติ เช่นระบบแจ้งเตือนการชนระบบช่วยเบรกฉุกเฉินระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันระบบช่วยประคองรถให้อยู่ในเลนและกล้องรอบคันความละเอียดสูงซึ่งช่วยให้ขับขี่ได้อย่างมั่นใจทั้งในเมืองและนอกเมือง 2026 Toyota Min Land Cruise ไม่ได้ถูกสร้างมาเพียงเพื่อเป็น SUV คันใหม่เท่านั้นแต่ยังเป็นตัวแทนของยุคใหม่ของ Toyota ที่ผสมผสานความแข็งแรงความล้ำสมัยและความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมไว้ด้วยกัน เหมาะสำหรับครอบครัวคนเมืองนักเดินทางและผู้ที่ต้องการรถที่สมบูรณ์แบบในทุกด้าน ถ้าคุณกำลังมองหารถที่ให้ทั้งความหรู ความอเนกประสงค์และสมรรถนะที่ไว้ใจได้นี่อาจเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจที่สุดในปี 2026 หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์รถใหม่สุดพรีเมียมจาก SA Luxury Auto แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า Welcome back to SA Luxury Auto วันนี้เรากลับมาพร้อมกับอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญในโลกยานยนต์ ที่หลายคนเฝ้ารอคอยอย่างยาวนาน กับการเปิดตัวรถ SUV รุ่นใหม่ที่กำลังสร้างความฮือฮาไปทั่วทั้งอุตสาหกรรม นั่นคือ 2026 Toyota Min Land Cruise รถ SUV สไตล์ใหม่ที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ยุคโมเดิร์น และยังคงเอกลักษณ์ความแกร่งสไตล์ Land Cruiser เอาไว้แบบครบถ้วน 2026 Toyota Min Land Cruise มาในดีไซน์ที่ทันสมัยขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เส้นสายตัวรถถูกออกแบบให้กระชับ สปอร์ตและโฉบเฉี่ยวกว่าเดิมแต่ก็ยังคงมี DNA ความบึกบึนและทรงพลังในแบบที่ทำให้ชื่อ Land Cruiser เป็นสัญลักษณ์ของความทนทานและการผจญภัยทั่วโลก ไฟหน้าได้รับการปรับดีไซน์ใหม่ให้มีรูปทรงทรงเรียวยาวพร้อมเทคโนโลยีส่องสว่างอัจฉริยะ ส่วนกระจังหน้ามีความโดดเด่นและแข็งแกร่งกว่ารุ่นก่อนทำให้รถทั้งคันดูมีความหรูหราแต่ยังเป็นเอกลักษณ์และพร้อมลุยในทุกเส้นทาง ขนาดตัวรถถูกปรับให้กระทัดรัดขึ้น เพื่อให้เหมาะกับผู้ใช้ในเมืองมากกว่าเดิม แต่ยังคงความอเนกประสงค์ตามแบบฉบับ SUV เต็มรูปแบบภายในห้องโดยสารถูกออกแบบให้กว้าง นั่งสบายและใช้วัสดุเกรดพรีเมียมระบบหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ทำงานร่วมกับฟีเจอร์เชื่อมต่อ Smart Device ได้อย่างลื่นไหล พร้อมทั้งระบบเสียงที่ให้มิติและคุณภาพที่น่าประทับใจ ระบบขับเคลื่อนของ 2026 Min Land Cruise ก็ถือเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นโตโยต้าได้เลือกใช้เทคโนโลยีใหม่ที่ให้กำลังขับดีขึ้นทั้งบนทางเรียบและทางวิบาก ในขณะที่ยังให้ความประหยัดเชื้อเพลิงและลดมลพิษได้ตามมาตรฐานยุคใหม่ คาดการณ์ว่ารุ่นนี้อาจใช้ระบบไฮบริดเจเนเรชันล่าสุด ที่ให้แรงบิดสูงตั้งแต่รอบต่ำเพื่อการขับขี่ในเมืองที่คล่องตัวและการไต่เส้นทางทุรกันดารที่มั่นใจมากขึ้น ช่วงล่างและโครงสร้างของรถก็ถูกปรับปรุงให้รองรับทุกสภาพถนนได้ดีขึ้น พร้อมโหมดการขับขี่หลากหลายรูปแบบที่ช่วยให้ผู้ขับสามารถปรับสมดุลกำลังและการยึดเกาะถนนได้ตามสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นโหมดทางเรียบทางลื่นหรือโหมดออฟโรดที่เน้นกำลังและความเสถียรเป็น